7 หมายตกปลากราย ปลากราย ปลานักล่าสีเงินจอมกระโดด เป็นปลาที่ตกสนุกกินอร่อย ตกได้ทั้งเหยื่อสดเหยื่อเป็นและเหยื่อปลอม แต่การตกหาพวกมันนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายดายนัก เพราะไม่ได้เจอกันง่ายเหมือนปลากระสูบปลาช่อนปลาชะโด โดยนักตกปลาเองก็ต้องเสาะหาแหล่งหมายที่มีปลาชนิดนี้อาศัยอยู่ โดยการสังเกตหรือสอบถามผู้คนในพื้นที่นั้นๆ โดยแนวทางการสังเกตหรือคาดเดาแหล่งหมายปลากรายในเบื้องต้นก็มีดังนี้ 1. ปลาจิบน้ำ การสังเกตปลากรายจิบน้ำหรือฮุบอากาศนั้น ถือเป็นแนวทางเบื้องต้นและได้ผลดีที่สุด เพราะรู้ได้แน่ชัดว่ามีตัวปลากรายแน่ๆในจุดนี้ โดยข้อสังเกตว่าเป็นปลากรายหรือไม่นั้นก็คือลำตัวแบนยาว สีเงินแวววาว และอาจเห็นลายหรือจุดดำยิ่งจะชี้ชัดได้ว่าคือมันแน่ๆ แต่หากขึ้นจิบเหมือนกันลักษณะเดียวกัน แต่ไม่มีจุดหรือลายก็จะเป็นพวกปลาตือ ปลาสลาดที่อยู่ในวงเดียวกัน หรือพวกปลาเนื้ออ่อน อย่างปลาขาวปลาเบี้ยวเป็นต้น โดยมันจะขึ้นจิบน้ำบริเวณเดิมซ้ำๆ หากมีหลายตัวก็จะเห็นมันขึ้นทีๆ หรือขึ้นพร้อมกัน ก็ส่งเหยื่อดำน้ำทั้งหลายไปจัดการได้เลย โดยตีไปเลยจุดมันขึ้น แล้วกรอมาช้าๆ 2. หมายต่อไม้ซากกอไม้ใต้น้ำหมายแบบนี้นั้นนอกจากจะดูการขึ้นจิบของมันแล้ว นักตกปลาก็ต้องหาข้อมูลว่าหมายณจุดใดที่มีลักษณะเช่นนี้จากคนในพื้นที่ หรือแหล่งข้อมูลตามเพจตามกลุ่มต่างๆ ที่มีนักตกปลาท่านอื่นเคยมาตก โดยปลากรายนั้นมักลอยตัวรอเหยื่อหรือพักผ่อนบริเวณตอไม้ซากไม้ใต้น้ำเหล่านี้ อีกทั้งกิ่งไม้ตอไม้ยังเป็นที่วางไข่ของพวกมันอีกด้วย โดยหากเป็นไม้ที่เป็นกอไม้ยืนต้นสูงเหนือน้ำก็จะสังเกตได้ง่าย ก็ให้นักตกปลาส่งเหยื่อเข้าไปบริเวณจุดหมายเหล่านี้ได้เลย 3. กองหินใต้น้ำ แหล่งไม้ใต้น้ำที่เป็นกองหินโขดหิน แนวหิน ก็เป็นแหล่งไม้ที่ปลากรายชอบอาศัยอยู่เช่นกัน โดยมันมักลอยตัวอยู่เหนือโขดหินเหล่านี้ เพื่อเฝ้ามองดูสัตว์น้ำตัวเล็กๆ ที่อาศัยอยู่ในโขดหินเหล่านี้เช่นกัน เช่น ลูกปลา ปู กุ้ง ซึ่งเป็นอาหารของพวกมันนั่นเอง 4. ตามหุบอ่าว ตามเขื่อนและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่มักมีแอ่งอ่าวหรือหุบที่สงบเงียบ มักจะเห็นปลาขึ้นจิบน้ำอยู่เสมอ ปลากรายก็เป็นอีกชนิดที่มักหลบอาศัยในหุบอ่าวเหล่านี้ แต่หมายแบบนี้นั้นจะเข้าถึงได้ยาก มักต้องอาศัยเรือเป็นพาหนะเข้าไป 5. หน้าผาหินใต้น้ำ หมายแบบนี้โดยมากก็ตามหมายอย่างเขื่อนอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ ที่มีน้ำท่วมสูงผาหินเหล่านั้น ปลากรายก็จะมักหลบอาศัยตามซอก เงาของผาหรือชะง่อนหินด้านล่าง หรือแม้แต่ซอกหลืบด้านใน นักตกปลาก็ลองส่งเหยื่อดำน้ำเข้าไปลองดูได้ 6. พืชน้ำต่างๆ แม่น้ำต่างๆในบ้านเรานั้นก็เป็นหมายตกปลากรายชั้นดี เพียงแค่ต้องรู้จุดที่ปลากรายชอบอยู่อาศัย ซึ่งมักจะเป็นจุดเดิมๆที่มันวนเวียนไปมา โดยจุดที่มักมีตัวก็เป็นตามพืชน้ำอย่างพวกผักตบ สาหร่าย จอกแหน หากหมายที่มีพืชเหล่านี้เป็นหย่อมๆก็ใช้เหยื่อดำน้ำต่างๆลงไปได้เลยส่วนหากเป็นหมายที่พืชน้ำหนาแน่นก็อาจต้องเปลี่ยนเป็นผู้เหยื่อปลาเป็นตกทุ่นลอยตามช่องว่างต่างๆ 7. ต่อหม้อเสาสะพานต่อหม้อเสาสะพานก็มักมีปลากรายอาศัยตามเสาสะพานตามข้างต่อหม้อโดยมักจะเป็นหมายที่น้ำไม่ไหลเชี่ยวแรงเป็นน้ำนิ่งหรือไหลเอื่อยนักตกปลาก็ลองส่งเหยื่อเลาะริมเสาหรือต่อหม้อด้วยเหยื่อประเภทดำน้ำต่างๆได้เลยเช่นกันครับเหล่านี้ก็เป็นหมายตกปลากรายเบื้องต้นที่มักพบเจอหรือสังเกตการมีตัวของปลากรายได้หากมีเทคนิคการดูหมายเด็ดๆใดๆเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์แบ่งปันความรู้สู่เพื่อนๆนาๆนักตกปลาได้โดยการคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอมและอุปกรณ์ตกปลาต่างๆทั้งปลีกและส่งทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามและเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับสวัสดีครับ